สวัสดีค่ะ ดูดวง Random นะคะ คุณและเขามีวาสนาต่อกันไหม ถึงได้มาเจอกันหรือยังไงนะคะ มาดูตัวคุณก่อน ตัวคุณน่ะตอนนี้เหมือนกับต้องการอยู่ในพื้นที่ safe zone ไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากคิดเยอะ ไม่อยากคาดหวังแล้ว เหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยเห็นไหมสลบไปแล้ว <laughs> แล้วยังไงอ่ะ เพราะว่าคุณเคยคิดอะไรไว้หลายอย่างว่าคุณเข้าใจเขา ว่าเขารู้สึกยังไง มันจะต้องออกมาเป็นตามนั้นแน่ๆ เพราะดูเขาก็ดูมีใจหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ที่ไหนได้ มันเหมือนกับยิ่งคุยกันแล้ว ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งห่าง แล้วคุณก็เหนื่อยมากๆกับการคาดเดา เพราะในแต่ละครั้งที่พูดคุยกัน มันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย นอกจาก คุณจะได้แต่กลับมาแล้วพยายามขมวดทุกอย่างรวมกันว่า ฉันจะต้องกลับมาเป็นฉันคนเดิม เลิกเพ้อเจ้อเลิกเพ้อฝันได้แล้ว เพราะ ไม่รู้จะทำยังไง ที่ผ่านมาเจอความรักที่มันไม่ดีมาแล้ว แล้วยังจะต้องมาเจอซ้ำซากแบบนี้อีกหรอ ไม่เอาดีกว่า เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่น ใช่แบบนี้หรือเปล่า ทีนี้ไปดูเขานะคะ ในส่วนของเขาล่ะ เนี่ย เขาก็ค่อนข้างที่จะรักอิสระมากๆ อยากทำอะไรก็ทำ ตอนนี้มีความรู้สึกอยากอยู่คนเดียว อยากสร้างสรรค์ผลงาน ก็ไปทำ อยากไปเที่ยวก็ทำ อยากคุยกับคุณ ก็บางครั้ง ก็อยากคุยก็มา ไม่อยากคุยก็ไป แค่นั้นเอง เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถือดีนะ มีดีด้วยให้ถือ เพราะว่าหน้าที่การงานโปรไฟล์ของเขามันเลิศมันปังมาก เขามีความสามารถเยอะ การเงินการทองก็ดี นั่นแสดงว่า เขาไม่ได้เดือดร้อน หรือเขาจะต้องทำอะไรเพื่อ ต้องอาศัยใคร ทุกอย่างเขาดลบันดาลได้ด้วยตัวของเขาเอง และเขาก็มีศักดิ์ศรีมากๆ ความมีอีโก้ตัวตนก็สูงเยอะ เยอะสุดๆ แล้วความสัมพันธ์ตอนนี้ ก็ดูเหมือนกับคุณก็นั่งนิ่งๆเฉยๆ เพราะคุณก็มีดี เขาก็มีดี เขาก็เก่ง คุณก็เก่ง คุณก็มีอีโก้ เขาก็มีอีโก้ คุณไม่ง้อ เขาก็ไม่ง้อ มีความหนักแน่นด้วยกันทั้งคู่ แล้วเหมือนกับคุณและเขาเนี่ย มันเชื่อมโยงกันด้วยความรู้สึกบางอย่าง อาจจะเคยมีอะไรที่ผูกพันกันมา แต่นึกไม่ออก แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ การที่เคยมีอดีตที่ไม่ดีจากคนรัก เจอคนรักที่หลอกลวง คนรักที่ทิ่มแทงข้างหลัง สาหัสสากรรจ์ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว หลายครั้งมาแล้ว ส่วนมากจะเจอแต่พลังงานแบบเนี้ย แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เป็นเช่นใดอะ ก็เหมือนกับบางครั้งคุณก็เข้าใจว่าเขาก็น่าจะชอบคุณ เขาก็มีการพูดคุย ถามเรื่องราวของคุณบ้างอะไรบ้าง บางครั้งก็เหมือนกับเข้ามาเตาะ เข้ามาจีบ แต่มันไม่ได้ออกแนวโจ้งๆขนาดนั้น แต่คุณก็มองว่าถ้าไม่ได้รู้สึกจะถามเรื่องราวของฉันเพื่อแปะอะไร แต่มองอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของการอยากทำความรู้จักเหมือนคนรู้จักทั่วไปหรือเปล่า มีอะไรก็พูดคุยกัน แต่พอพูดคุยกันไปพูดคุยกันมา มันก็เริ่มเกิดความหวานขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีการเหล่ๆแอบๆส่องๆอะไร แต่ พอหลังจากคุยเสร็จ ทุกอย่างอันตรธานหายไป เพราะอะไร เพราะหลังจากนั้นน่ะ ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเอง พูดคุยกันน้อยมาก แล้วเขาก็มีหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบสูง คุณเองก็เช่นกัน คุณนี่ไม่ค่อยที่จะอยู่กับที่ เดินทางบ่อย แล้วการเดินทางของคุณก็คือได้เงิน ส่วนเขา เขาก็ให้ความเข้มข้นกับตัวเองในเรื่องของงาน งานเขาจะต้องเป๊ะ จะต้องไม่สะดุด จะต้องออกมาเพอร์เฟกต์ที่สุด เฮ้ย แต่ทั้งคู่มันเหมือนกับมันมีพลังงานของความเป็นคู่เกิดขึ้นนะ แต่อาจจะติดในเรื่องราวของ <coughs> โทษนะคะ การยังไม่ถึงเวลาที่ใช่ในเวลาที่ควรไหม ระหว่างคุณกับเขาการได้มาเจอกันมันคืออะไรอ่ะ เพราะเมื่อกี้มีเกิดไพ่พระรามกับนางสีดาเนี่ยก็คือเป็นคู่กัน แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันมีในเรื่องราวของบ่วงกรรมที่ทั้งคู่จะต้องไปประสบพบเจอก่อน <laughs> แล้วมันจะต้องมีขั้นตอนของการรอคอยเกิดขึ้น รอคอยในเรื่องราวของการเดินทางมาพบมาเจอกัน คุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน และในอนาคตที่เกิดขึ้นน่ะ เหมือนกับเขาก็มีการคิด วางแผนด้วยนะ ว่าอยากที่จะมาพบมาเจอคุณ แต่คงจะยังไม่ใช่ในเวลาอันใกล้นี้หรอก เพราะเขายังไม่มั่นใจขนาดนั้น ว่าคุณน่ะมีใครอยู่หรือเปล่า แล้วคุณน่ะรู้สึกจริงจังกับเขา หรือไม่ คือพูดง่ายๆอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อนน่ะ แล้วก็ไม่ได้รีบร้อน ค่อยๆดูกันไปอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณน่ะอาจจะมองว่า ฉันก็ไม่ถึงกับใจเย็นขนาดนั้น เพราะฉันอยากมีครอบครัว ฉันอยากมีลูก บางครั้งฉันก็ใช้กฎแรงดึงดูดอะแหละ เพื่อจะได้ คนที่ใช่เข้ามาในรูปแบบที่ฉันต้องการ แต่ตัวเขาอะ คือเขาเกิดความวางใจยังไงไม่รู้นะ มันขึ้นพระรามแผงสอนน่ะ มั่นใจว่าเขาน่ะ จะได้เจอคู่ของเขา แล้วบางครั้งเขาก็แอบคิดด้วยว่ากังวลใจ หรือว่าคุณกันแน่นะที่เป็นคู่ของเขาไหม เพราะมันมีอะไรเชื่อมโยงกันหลายอย่าง คุยกันแล้วมันก็เข้าใจกัน บางครั้งความคิดคุณความคิดเขาเนี่ย มันแทบจะ รู้สึกแทนกันได้ หมายความว่าไง บางครั้งสิ่งที่เขาคิดว่าคุณน่าจะเป็นแบบนี้ คุณน่าจะพูดแบบนั้น มันก็เกิดขึ้นจริงๆ คือคาดเดาความรู้สึกกันได้ ในแค่เบื้องต้นนะ ไม่ใช่ทั้งหมด ในความรู้สึกลึกๆบางอย่างก็เข้าไม่ถึง โดยเฉพาะตัวเขาอะ คุณเข้าไม่ถึงเลย เพราะอารมณ์ความรู้สึกของเขาอะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลา บางครั้งก็คุยดี บางครั้งก็เหมือนกับคุณคุยกับเสาไฟฟ้า ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยอะ จนคุณก็มองว่า ไม่อยากคาดเดาแล้วอะ ถ้าจะใช่ก็คือใช่ เพราะดูแล้วท่าทางเขาเหมือนกับคนขี้เกียจยังไงไม่รู้อะ ขี้เกียจที่จะทำงานในความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ออกไปจากชีวิตสักที แล้วบางครั้งก็ดูฉลาดเกินไป ฉลาดเกินมนุษย์มนาที่เขาจะคิดกันน่ะ เลยมองว่ามันไม่ใช่รูปแบบที่คุณต้องการแล้วแหละ เพราะสิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์หรือคนที่จะมาดีลกับคุณที่มันยุ่งยากขนาดนั้นน่ะ ถ้ามันยุ่งยากเกินไปอ่ะ ไปหาง่ายๆดีกว่า ในความว่าง่ายนั่นก็คือแบบ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ แต่เพียงให้มันเข้าใจกันน่ะ สื่อสารกันรู้เรื่อง ไม่ต้องคาดเดาเยอะ เพราะคุณเบื่อกับการสื่อสารทางโทรจิตมาก ทำไมอะวะ ปากก็มีพูดไม่ได้หรือยังไง จะกักจะแก๊กอะไรกันมากมาย ชีวิตคนเรา ซื่อๆตรงๆใสๆกันไปก็หมดเรื่องหมดราว แต่ดูทุกอย่างคุณดูผิดไปหมดเลย เพราะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น การที่คุณและเขามาเจอกันน่ะ มันเหมือนกันในเรื่องราวของวาสนาแหละ แต่วาสนาน่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์ได้ง่ายๆนะ มันจะต้องมีในเรื่องราวของบททดสอบความอดทน แล้วก็การจะต้องปรับเปลี่ยนกันบางอย่าง ถ้ามันแตกต่างกันมากอะ แล้วการปรับเปลี่ยนนั้นน่ะ มันจะต้องเกิดความร่วมมือซึ่งกันและกัน ก็คือหมายถึงว่าถ้าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขาดูยุ่งยากเกินไปสำหรับคุณ แล้วคุณไม่อยู่ณจุดๆนั้น แล้วเขายังต้องการคุณในชีวิต นั่นแสดงว่าเขาจะต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพื่อให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิต แต่ถ้าเขาไม่ได้แก้ไขไม่ได้ปรับปรุง แล้วเขาต้องการที่จะ control คุณ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เมื่อ toxic ต่อให้มีวาสนาต่อกัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาอยู่ใกล้ชิดกันหรอก เพราะมันจะต้องเกิดขึ้นในเรื่องราวของความยุติธรรม การทำงานที่พอๆกัน ไม่มีใครเยอะจนเกินไป ไม่มีใครน้อยจนเกินไป คุณได้รับความกระจ่าง เขาได้รับความสบายใจ อะไรแบบนั้นน่ะ แล้วมันถึงจะไปกันได้ บางครั้งเขาก็ส่งความรักที่ดีๆมาให้ สำหรับคุณและเขา แต่ถ้าการเดินทางระหว่างทาง ทั้งคู่ จ้องแต่จะเอาชนะกัน จ้องแต่ที่จะมีอีโก้ ไม่มีใครยอมใคร สิ่งนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่มันจะต้องมีการ ร่วมมือกัน แล้วก็แสดงออก ซึ่งความรัก ที่ดีที่แบบมีเยื่อใยต่อกันอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลหรือวาสนา จะหนุนนำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ได้พัฒนาได้เกิดซึ่งความ สมดุลเกิดขึ้น แล้วก็จะได้ไปต่อ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เข้าใจได้ว่าตัวเขาอะยังอยู่ในช่วงครึ่งๆกลางๆ นั่นแสดงว่า เขายังไม่ได้ดีพอ สำหรับคุณ เพราะเขายังมีความเป็นตัวตน ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เขาจะต้องผ่านบททดสอบตรงนี้ แล้วคุณก็จะต้องเข้าใจว่าอาจจะต้องเป็นขั้นตอนของชีวิตระหว่างคุณกับเขาก็ได้ ซึ่งบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะคุณกำลังดิวกับคนดื้อ แล้วก็ดื้อมากๆด้วย แต่เขาก็มีดีที่เขาจะดื้อ แต่ตัวคุณก็มีดี แต่คุณไม่ได้ดื้อ เพียงแต่คุณก็ไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรง่ายๆ เป็นถึงพระแม่โพสพเนี่ย หมายเลขที่ 24 เป็นหมายเลขที่ดีที่สุดในสำรับนะ จะให้ใครมาทำร้ายจิตใจหรือจะมา control น่ะ คงเป็นเรื่องยาก ถ้าเขาไม่ได้ดีพอ ต่อให้ดีพอ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมา control แต่มันจะเป็นการที่เขาเรียกว่าไปพร้อมๆกันร่วมมือ ในความสัมพันธ์ เพื่อให้มีกันและกันอย่างนั้นมากกว่า แล้วก็จะต้องมีในเรื่องของน้ำอดน้ำทน ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในความรักซึ่งกันและกัน ทำงานในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว แล้วเขาก็ไม่ทำอะไร และจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มันคงเป็นไปได้ยาก และยิ่งถ้าเขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ ยิ่งเกิดอาการหึงหวง อยากจะได้คุณ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่ง อย่างนั้นยิ่งทำให้เขาจะเกิดความทุกข์ทรมานมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆมันจะต้องเป็นขั้นตอนในการที่เขาทำงานในความสัมพันธ์ก่อน เขาถึงจะได้สิ่งนั้น แต่เขาไม่ทำ พระแม่รัศมีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ให้เขาได้เกิดความสุขหรือความสบายใจได้ ต้องให้เขาเกิดความร้อนรนกระวนกระวายทุรนทุรายจนอยู่ไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ เขาจะทำอะไรล่ะ เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาโดยการที่ออกมาเรียกร้อง ความสนใจ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ดึงคุณให้กลับไปอยู่ในชีวิตของเขา โดยวิธีที่ดีนะ ในความหมายไม่ใช่ว่า ดึงคุณไป แล้วก็ไปปล่อยให้คุณเคงเต้งแบบนั้นน่ะ จะทำแบบนั้นไม่ได้ อย่างนั้นจะผิดมาก เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย อาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังที่จะตกผลึกหรือการตื่นรู้ว่า เขาอะได้เจอคู่ของเขา เขาจะต้องตื่นรู้ก่อน วาสนาน่ะนำพามาแล้วแหละ ซึ่งบางครั้งตัวเขามันเหมือนเด็กดื้อ ดื้อจนเกินไป รู้ทั้งรู้แหละ ว่าใจชอบ ว่าใจรักอะ ใจอยากมีคุณอะ แต่ เขาจะเป็นคนที่ชอบการเอาชนะ การเอาชนะของเขาคือ จะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร อยากให้คุณแสดงออกให้มาก เพื่อเขาจะต้อง ได้คุณแบบไม่เหนื่อยเยอะ แล้วก็ไม่เสี่ยงจนเกินไป เพราะด้วยตัวเขามันมีดีไง แล้วก็มีคนชอบเขาเยอะ เขาก็เลยเหลิง หรือเขาก็มั่นใจว่า คุณก็น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ แต่เผอิญมันไม่ใช่ไง เพราะคุณก็มีดี และคุณก็นิ่งเป็น คุณสงบจิตสงบใจเป็น เพราะฉะนั้น เขานั่นแหละจะต้องเข้า มาทำให้คุณได้พึงพอใจ ให้คุณได้มั่นใจว่าคนคนนี้พร้อมที่จะไปต่อกับคุณแบบจริงๆจังๆนะ ไม่ใช่เป็นแบบ เข้ามาเพื่อเอาชนะจิตใจ คุณ และถึงเวลาก็ปล่อยให้คุณรอคอย ให้คุณรู้สึกแบบ หมดคุณค่าในตัวเอง หรือรู้สึกแย่ว่าฉันไม่มีดีแล้วหรอ หรือเขาไปเจอคนที่ดีกว่าฉัน มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นหรอก เพราะคุณน่ะเป็นอะไรที่มีคุณค่าในตัวเองมากๆ เขาเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ถ้าวงเล็บเขาทำตัวดี แต่ถ้าเขาทำตัวไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ การเงินการงานความรัก เขาจะถูกลงโทษหนัก เพราะอะไร ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีแล้วอ่ะ ก็จะต้องทำให้มันดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือการที่เขาจะต้องลดละอีโก้ ลดละความเป็นตัวตนของเขาให้ได้ เพราะด้วยตัวของคุณน่ะ คุณมีอีโก้จริง แต่อีโก้ของคุณน่ะ มันไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์ นั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่ยอมในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรม หรือมันไม่ถูกต้อง แต่คุณจะไม่นำอีโก้มาใช้กันในเรื่องราวของความรัก เพราะคุณรู้ว่าความรักอ่ะ การที่อีกฝ่ายหนึ่งทำงานเยอะ การที่อีกฝ่ายหนึ่งคิดถึงอีกคนนึง และอีกคนนึงอ่ะ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นด้วย มันคือความทรมาน เพราะคุณเคยผ่านพบเจอมาแล้วอ่ะ คุณก็จะไม่ทำสิ่งนั้น ถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้สึกจริงๆ คุณจะไม่ดึงใครเข้ามาในชีวิต หรือว่าจะไม่พูดคุยในรูปแบบที่ให้เขาจะต้องเข้าใจผิดว่าคุณมีใจ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณและเขาเนี่ย มันเกิดในเรื่องราวของวาสนาเกิดขึ้นแหละ แต่วาสนาในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะได้ไปต่อไหม ศีลมันจะเสมอกันไหม มันก็จะต้องมาสร้างกันในภพชาตินี้นะคะ เดี๋ยวไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ไพ่นางฟ้าก็คือ The Romance Angel สามารถซื้อได้นะคะ สำหรับเรา 150 บาท ไปที่ไลน์แล้วก็แอดมาสั่ง จะไม่บอกวิธีการใช้แล้วนะ เพราะในคลิปมีบอกไว้หมดใน short video นะคะ สั่งได้เลย Deception เนี่ยเขาใส่หน้ากาก ทั้งๆที่เขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขามีใจให้กับคุณ แต่ด้วยแรงดึงดูดของคุณนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเฉลยออกมาด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความที่เขาบางครั้งก็เป็นเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษาดื้อ หน้าตี แต่ทั้งคู่ก็มีกันและกัน ไม่ได้คิดมีใครอื่น ต่อให้เขามีตัวเลือกเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกับเขาจะเข้าเอามาข่มให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้อง หวั่นใจนะ อะไรอย่างเงี้ย จะต้องสู้นะถึงจะได้เขา แต่ไม่อะ คุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้น คุณมีความรู้สึกว่าใครอยากได้ก็เอาไปเถอะ แต่ฉันไม่เอาหรอกคนแบบเนี้ย ถ้าเอาเรื่องความรักมาแลกกับในเรื่องราวของการที่จะเอาชนะ และยิ่งมามีอีโก้ใส่อะ คุณไม่เอาเลย เพราะคุณมองว่าความรักมันจะต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจกัน มีการดูแลใส่ใจกันในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเฝ้ารอ แล้วก็เป็นการเรียกร้อง อย่างนี้ไม่ถูกต้อง แต่คุณและเขาเนี่ย มันผ่านในเรื่องราวของความผิดหวังเสียใจมา ทั้งคู่อาศัยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสได้มั่นหมายแล้วก็แต่งงานกันด้วย ใช่ ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์นะคะ ถ้าความรักถ้ามันจะใช่มันจะไม่เกิดความร้อนรน มันจะไม่กระวนกระวาย มันจะไม่กลัวว่าฉันจะได้เธอมาหรือฉันไม่ได้เธอมา ฉันจะมีคู่แข่งคือใครอะไรยังไง แต่มันจะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่า ไว้เนื้อเชื่อใจว่าถ้ามันจะใช่ของเรา มันก็คือของของเรา มันไม่มีวันที่จะแปรเปลี่ยนไปได้หรอก อาจจะยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเองนะคะ ให้คุณรู้จักคุณค่าของตัวเองเอาไว้ ไม่ต้องลดมาตรฐานอะไรใดๆเพื่อใคร เพื่อให้ได้มา หรือจะต้องคอยสังเกตสังกาว่าเขาชอบคนแบบไหน ทำอย่างไรที่เขาจะชอบเรา ไม่ใช่ ถ้าเขาจะชอบเขาต้องชอบที่เรา เป็นเรา แต่เราก็ต้องดีด้วยนะ ความรู้สึกจากเขาถึงคุณ เขากลัวที่จะเฉลยความรู้สึกของเขาถึงคุณ เพราะเขาไม่เคยทำกับใครมาก่อน เขาหวังว่าเขาจะทำตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ บางครั้งเขาก็มองว่าคุณมีอีโก้เยอะเกินไป คุณไม่เข้าหาเขาเลย เขาแค่ต้องการเวลามากกว่านี้ เขาก็อยากรู้แหละว่าจริงๆคุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่เขา เสพติดเรือนร่างของคุณไปเรียบร้อยแล้ว เขามองว่าคุณมีตัวเลือกเยอะ แต่เขาก็โกหกไม่ได้นะว่า เขาตื่นขึ้นมาเขาอยากจะมีเพียงแค่คุณ หรืออยู่ใกล้ๆคุณ เขาต้องการมีเซ็กกับคุณด้วย เพราะเขาต้องการคุณมาก เขาต้องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไพ่ ข้อความมานะคะ มาดูว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณบ้างในตอนนี้นะ อันนี้มันเป็นวาสนา คุณและเขามันมีวาสนาต่อกันนั่นแหละ ถึงได้มาพบมาเจอกัน แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ว่ามันจะลงตัวกันได้ง่ายๆ มันจะต้องมีการเรียนรู้ การเข้าใจกัน การทำงานในความสัมพันธ์ อย่างรูปแบบที่ยุติธรรม ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอยู่คนเดียว และอีกฝ่ายหนึ่งนั่งเฉยๆแล้วจะได้ ไม่มีทาง ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาเสียใจที่เขาโกหกคุณ หรือเขาไม่กล้าแสดงออก ซึ่งความรู้สึกลึกๆฉันฝังตัวในการทำงานเพื่อลืมคุณเนี่ย บางครั้งเขาทำงานเขาก็นึกถึงคุณแล้วเขาก็สะบัดคุณออก ทำไมฉันต้องนึกถึงเธอ ฉันจะต้องไม่นึกถึงเธอ คุณและฉันยังเด็กเกินไปหรือยังรู้จักกันไม่เพียงพอ จะต้องมาปรับมาจูนกันก่อน ฉัน อะไรไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้ในเวลานี้ เขายังไม่พร้อม เขายังไม่ได้ตัดผมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือเขายังแบบอาจจะยังดูไม่ดีในสายตาคุณไหม ไม่มั่นใจ เขาเริ่ม เข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นน่ะมันเป็นแบบไหน เขาสงสัยว่าคุณน่ะมีความสุขไหมที่ไม่มีเขา ก็ อยากจะเป็นคนสำคัญไง มันเป็นความผิดของฉันแต่ฉันจะโทษคุณเนี่ย เขาอยากเอาชนะมากๆเลย สุดท้ายท้ายสุดเขารู้สึกถึงคุณถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันก็เถอะ อ่ะ อีกใบหนึ่งได้สำหรับเขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้มี2ราคา 50 บาท 100 บาท Super Thanks Super Sticker ให้เป็นรางวัลได้ค่ะ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยแพนพรหมญาณเป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อันนี้เอามา cover นะคะ ให้มีทั้งไพ่ไทยแล้วก็ไพ่ฝรั่งประกอบกัน มันก็ไปกันได้ผสมผสานกันนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless สั่งสินค้าไพ่หรืออะไรก็ add ไลน์แล้วก็สั่งมาเลยนะคะ รายละเอียดมีบอกไว้หมดแล้ว ไม่ต้องมาถามแล้วนะคะ ว่าให้แนะนำหน่อยว่าใช้ยังไงทำคลิปไว้ให้ดูแล้วเพื่อประหยัดเวลาทั้งคุณแล้วก็แพน นะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ